รูปต่อไปขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์พระมหาสุพล สุจินโนนะครับ ประธานสงฆ์โพธานพระ นะครับองค์นี้เป็นฝ่ายวิชาการ ครับขอนิมนต์ครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงกล่าว กราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกท่านนะครับ ขอความผาสุก ความเจริญงอกงามในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่เพื่อนสัตมิกภิกษุสามเณร ตลอดจนถึงญาติโยมพุทธบริษัท ที่มา ร่วมกันในพิธี ที่น่าประทับใจ แล้วก็มีคุณค่า ต่อชีวิต นำไปสู่ประโยชน์ในโอกาสนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคน ขอโอกาสเล่าถึง ความเป็นมาบางอย่างนะครับ ผมเอง มีโอกาสได้เข้ามาสู่งานสัมมนา พระธรรม พระวินัยตอนแรกชื่อว่าสัมมนาพระวินัย ตอนหลังมาก็เป็น สัมมนาพระธรรมวินัย ก็มาถ้าจำไม่ผิดก็ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่วัดป่าธรรมสุขจันทบุรี ไปในงานครั้งนั้นเนี่ย ก็รู้สึก มีความอบอุ่นจาก พระธรรมวินัยที่ได้ยินได้ฟังจาก พระเถระ ท่านอาจารย์ หลวงพ่อวรพจน์ ท่านพระประหลัดปรีชา นะซึ่งท่านก็เอาใจใส่ ให้ทั้งสถานที่อยู่แล้วก็คอยบอกคอยแนะนำ คอยสรุปคอยปลุกศรัทธาคอยให้กำลังใจ ก็รู้สึกดีมากเลยนะครับ ทีนี้ในงานนั้นเนี่ยเนื่องจากไปครั้งแรกก็ไม่รู้อะไร นะอยู่ไปอยู่มาฟังไปฟังมาไปได้ไม่กี่วัน เขาก็ยื่นไมค์มาบอกให้พูด ให้ให้พูดในประเด็นนะนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงได้ไมค์มาแล้วก็เลยพูดในประเด็น พูดไปได้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงฮะ ประมาณนั้นแหละเขาก็แย่งไมค์ แล้วก็บอกว่าไม่ได้พูดแบบนี้ <laughs> นะสำนวนง่ายๆก็คือนิมนต์ลง นะ ก็เขาก็เอาไมค์กลับไป นะก็มีทั้งประทับใจแล้วก็ตกใจนะ <laughs> ตกใจ พอปีที่สอง พอพอปีนั้นไปเนี่ยในในนามคณะจากแดง นะในฐานะว่าไปแล้วเขาก็เลยโหวตให้มาสัมมนาที่วัดจากแดงในปีถัดไป นะ ทีนี้ก็ว่าจะจะไม่สู้แล้วแหละนะ ว่าจะไม่สู้ ก็ปฏิเพื่อนนั่นแหละอาจารย์พยอมท่านก็บอกว่าเอ้เราเป็นเจ้าภาพ ต้องช่วยกันหน่อยนี่ไปรับงานเข้ามาแล้ว ท่านก็เป็นแม่ใหญ่ใช่ไหม เออแต่ก็ต้องช่วยกันหน่อย ผมไม่อยากจะสู้ไหวแล้วผมสู้ไม่ไหวหรอกอืมอยู่แบบผมเองน่าจะดีกว่า ท่านก็เลยบอกช่วยอะไรไม่ได้ก็เป็นฝ่ายต้อนรับเออพอจะรู้จักว่าเวลาพระเถระมาจะต้อนรับขับสู้ยังไง จะทิ้งกันไปอย่างนี้มันไม่ดีหรอก อย่างน้อยๆก็เป็นแผนกต้อนรับก็ได้ ก็ตกลงว่าจะเป็นแผนกต้อนรับช่วยท่าน นะ ก็คือบอกว่าผมไม่เข้าห้องประชุมนะ <laughs> ผมจะต้อนรับช่วย ต้อนรับเสร็จก็บอกว่าพองานดำเนินจะเริ่ม บอกว่าเอ๊ะคนมาเยอะปีนั้นก็พระก็เพิ่มขึ้นจากสามสิบรูปที่หลวงพ่อวรพจน์ท่านพูดบ่อยๆพอพระเพิ่มขึ้นนะเห็นว่าอาจารย์พยอมท่านก็บอกว่าน่าจะมีเอกสาร อ่ะผมช่วยได้กันแล้วกันนะนั่งเฝ้าเครื่องเอกสาร เขาจะพูดหัวข้ออะไรก็พิมพ์เอกสารแล้วก็ถ่ายเอกสารส่งป้อนเข้าไปในห้องประชุม ก็ประชุมผ่านไปได้ประมาณสักสามวันสี่วัน อาจารย์พยอมท่านก็มาลากแขนบอก มาบ่นทุกวันเนี่ยท่านปล่อยผมแล้วนะไปช่วยผมตอบหน่อย ไปช่วยผมเปิดหนังสือก็ยังดีเปิดไม่ทันคำถามมันมาประเด็นนู้นประเด็นนี้ นะ ก็เลยถูกท่านมา กันแนะกันแหนอยู่สามวันไม่ไปเอ้า คุยกันแล้วผมเป็นแผนกต้อนรับกับแผนกเอกสาร นะมันผิดสัญญากันนะนี่ ในที่สุดวันที่สี่ก็เลยแพ้ท่านท่านก็มาลากไปจนได้ ก็เลยไปปรากฏตัวในงานครั้งที่สองอีกก็เลยไม่กล้าพูดได้แก่ตอบปัญหากลัวเขาจะแย่งไมค์อีก <laughs> นะครับ อันนี้หลังจากนั้นมา ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะฮะ ก็คือพระเถระที่ท่านเคยทำงาน นะที่ท่านเคยมานั่งเป็นผู้เป็นวิทยากรเป็นผู้ให้โอวาทอะไรต่างๆท่านก็เริ่มลดบทบาทลง จากที่เราขึ้นไปนั่งตรงนั้น นะก็มีการมอบงานชัดเจนว่าอ้าวปีหน้านะขาดไม่ได้นะรับหัวข้อนี้ไป ไปเตรียมหัวข้อมาไปเตรียมเรื่องมาไปเตรียมเนื้อหามาที่จะมานำเสนอ ประเด็นที่จะสัมมนากัน ก็สังเกตว่าตั้งแต่นั้นมานะครับ พระเถระท่านเริ่มถอย หลายๆท่านไม่ใช่ถอยธรรมดาคือไม่มาเลย มันรู้สึกไม่ดีนะมันเหมือนเรามาแย่งพื้นที่ คือผมจากปีนั้นมาเนี่ยเริ่มต้นจากได้รับหัวข้อเล็กๆเป็นบางหัวข้อไปช่วยกัน ทำไปทำมา ถึงขั้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการ นะก็คือควบคุมงานวิชาการทั้งหมด จะบรรยายจะนำเสนอปีนี้กี่หัวข้อ รายละเอียดจะทำเป็นเอกสารเป็นรูปเล่มออกมายังไง นะรับเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการ ก็เลยมาเป็นหัวหน้าฝ่ายวิชาการทั้งเป็นวิทยากรทั้งเป็นผู้ตอบปัญหาทั้งเป็นอะไร แล้วก็จากที่ถูกเพื่อนลากแขนมาตลอดทุกปีก็คือเพื่อนลากแขนไป นะ แต่ปีนี้เพื่อนทิ้งผม <laughs> ท่านลากแขนผมมาพักหนึ่งท่านก็ผลักผมมาคนเดียว แล้วท่านก็ ให้เหตุผลว่า อยากจะมีความคิดบางอย่างที่จะพัฒนา อะไรบางอย่างในประเทศไทยนี่แหละ ขอเวลาผมหน่อย ท่านก็เลยขอปลีกตัวไป อันนี้อาจจะขอชี้แจงแทนท่านนิดนึง ท่านก็ยังมีใจอยู่นะฮะเพียงแต่ว่า ท่านมีความคิดบางอย่าง ที่จะพัฒนาบางสิ่งบางอย่าง โดยท่านจะพยายาม ศึกษาหาข้อมูลบางอย่างนะครับท่านก็เลยขอเวลาปลีกตัวไปตอนนี้ก็อยู่ต่างประเทศก็เลยไม่ได้มานะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมกลัวก็คือ เอ่อ ปกติวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันแรกเนี่ยทุกๆปีเราก็จะเห็นพระมหาเถระ คือตั้งต้นแต่พรรษายี่สิบขึ้นไปเนี่ย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบท่านก็จะมาให้โอวาท เราก็จะรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นนะผมก็รู้สึกอย่างนั้นทุกปี นะหลวงพ่อวรพจน์ผมจำได้ ยังจำไม่ลืมก็คือไปวัดท่านครั้งหนึ่ง ท่านก็พาจับแขนพาเดินชมวัด นะท่านก็เล่าให้ฟังว่า ผมเนี่ยสร้างวัด นะตั้งแต่ที่ซื้อใหม่ๆไม่มีอะไรเป็นสวนมันเก่าเนี่ย นะก็มา ปลูกต้นไม้ขึ้นมา ท่านก็พาเราเดินดูต้นไม้ที่ท่านปลูกนะฮะ นะก็เลยไปเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งวัดท่านสร้างมาหลายปีนะเกือบเกือบสิบปี ห้าหกเจ็ดปีเนี่ย ต้นไม้ต้นหนึ่งมันยังสูงไม่ไม่ท่วมศอกเลยฮะ ขนาดความสูงของมันนะนะแต่เวลาที่ปลูกมันก็ปลูกพร้อมกันกับต้นอื่นๆซึ่งเขาก็สูงท่วม หลังคากุฏิกันหมดแล้วแต่มีอยู่ต้นไม้ต้นหนึ่งมันเพิ่งสูงยังไม่ท่วยังไม่พ้นศอกเลย เดินมาถึงต้นไม้ต้นหนึ่งท่านก็เลยชี้ให้ดูเนี่ยท่านมาหาดูนะ เออท่านมาหาดู ต้นเนี้ยมันชื่อว่าต้นมะค่า มันเป็นต้นไม้ที่มีค่ามีแก่นสารสาระมาก เนี่ยท่านสังเกตดูนะว่าต้นไม้ที่มันมีแก่นเนี่ยมันจะไม่รีบโตนะ มันจะโตช้าๆนะเพื่อรักษาแก่นเพื่อเลี้ยงแก่นของมันให้ได้มีคุณค่ามีสาระ ไอ้พวกที่โตไวๆเนี่ยมันเป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีแก่นหรอก นะ ผมตั้งแต่นั้นมาเนี่ยนะ ก็เก็บเอาคำนี้มามาเตือนตัวเองว่าเหมือนกับท่านกำลังจะบอกเราว่าอย่าเพิ่งรีบโตนะ เอออย่าเพิ่งรีบโตนะ นะถ้าโตไวเนี่ยมันไม่มีแก่น ถ้าโตช้ามันจึงจะมีแก่นมีสาระ นะท่านก็คงจะเห็นบางอย่างในตัวเราที่ควรจะได้รับโอวาทคำนี้ นะก็เก็บใส่ใจมาตลอดนะเราไม่ควรจะรีบโต นั้นจริงๆปีนี้ผมพรรษาสิบแปดนะครับ ยังไม่ใช่พระมหาเถระ นะตกใจเหมือนกัน ไม่ไม่คิดไม่ฝัน แซวเพื่อนเล่นๆนั่งอยู่ข้างหลังตอนที่หลวงพ่อพระเดชพระคุณมาเปิดงาน หยอกอาจารย์เสา อาจารย์ถ้าอีกยี่สิบปีข้างหน้า อาจารย์ต้องมานั่งเก้าอี้ตัวนี้เพื่อมาเปิดงานอย่างเนี้ยอาจารย์จะรับไหม นะ ท่านก็บอกไม่ใช่ทางของผมไม่ใช่เป้าหมายผมไม่ไปแบบนี้หรอกผมอาจจะไปอีกแบบนึง เราก็อีเขาต่อไปผู้ใหญ่ท่านก็อาจจะมรณภาพกันไปเราโตขึ้นมาเราก็อาจจะต้องมานั่งดิ อ่าแซวอาจารย์แม็กอาจารย์แม็กจะมาไหมอาจารย์แม็กก็ สไตล์ท่านใช่ไหมครับ นะกรรมตามทันนะ พอเข้ามาในนี้เขาเรียกชื่อตกใจ จะปฏิเสธ ว่าเอ๊ะมันยังไม่ถึงพรรษาอายุวุฒิภาวะยังไม่พอ ก็ดูเหมือนว่า มันมันคือถ้าถ้าคุยกันก่อนผมก็ต้องปฏิเสธแน่นอนแต่ทีนี้ว่าปฏิเสธจะควรไหมเพราะว่าชื่อประกาศไปแล้ว นะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันยังไม่ไม่ปฏิเสธไม่น่าจะควร แต่ทีนี้ถ้าจะพูดคนเดียว มันก็เลยคือผมข้ามขั้นหลายๆท่านมาใช่ไหมอย่างพระมหาเถระหลายๆท่านเนี่ยท่านน่าจะได้มาเป็นผู้ให้โอวาทวันนี้ นะแต่ก็เหมือนกับว่าผมมายังไงไม่รู้นะผมก็งงตัวเองเหมือนกัน นะก็เลยข้ามมาผมก็เลยว่า มันเป็นนัยยะหรือเปล่าที่พระมหาเถระท่านกำลังจะเริ่มสละเก้าอี้ แถวนี้ว่าปีต่อๆไปเนี่ยจะเป็นรุ่นพวกท่านใหม่แล้วนะนี่ผมกลัวมากว่ากลัวจะมาแย่งเก้าอี้ตัวเนี้ย นะครับ นะเพราะว่าเท่าที่เล่าให้ฟังมาเนี่ยผมไปแย่งเก้าอี้มามามาเป็นลำดับมาแล้วใช่ไหมฮะ จากถูกแย่งไมค์ครั้งแรกต่อมาก็มาเริ่มแย่งเก้าอี้เขา แย่งเก้าอี้แย่งเก้าอี้แล้วก็คุมงานทั้งหมด พูดง่ายๆว่างานขับเคลื่อนหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ฝ่ายวิชาการเนี่ยมัน คุมอยู่ในมือนะควบคุมอยู่ทั้งทั้งหมดเลยนะคล้ายๆว่ามาแทนพื้นที่ของหลายๆคนไปเลย นะครับทีนี้ พอพอได้ยินคำนิมนต์นี้ก็เลย ผมผมคิดว่าคงไม่ใช่ในนั้นนะครับ ในที่ว่าเอาเริ่มเอาพระที่พรรษายังไม่เป็นพระมหาเถระมาพูดวันแรก แล้วพระมหาเถระทั้งหลายก็จะค่อยๆสละเก้าอี้ไปตามลำดับอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการนะครับก็คือ ยังอบอุ่นอยู่เหมือนเดิม ท่านมักจะถ่อมตัวว่าความรู้ไม่มาก หลายๆท่านที่พูดก็มักจะมาอ้างว่าความรู้น้อย นะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดว่าคือทำยังไงท่านอยู่ได้นาน นะผมก็พยายามหาประโยชน์ไปพูดคุยกับพระเถระนะ เพราะว่าอยู่มันไม่ใช่ง่าย บวช นะก็ไม่ใช่ง่ายจะยินดีในการบวชก็ไม่ใช่ง่าย นะแล้วท่านอยู่ได้ยังไงยี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปี เออมันน่าศึกษาเรียนรู้นะ มีวิธีอยู่ยังไงเห็นประโยชน์ยังไง เอาตัวรอดจากเหตุการณ์ต่างๆที่ชวนให้เราจะไปไม่รอดได้ยังไง นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยังขาดไม่ได้นะครับมันก็คงไม่ไม่ทิ้งเก้าอี้ไปนะครับพระพระมหาเถระทุกท่าน ผมก็เลย เมื่อกี้ท่านพระอาจารย์สมบูรณ์ชี้ไปที่ผมเหมือนท่านจะโจทย์ผมด้วยนิ้วมือแล้วก็โจทย์ด้วยสายตาว่าเพราะท่านนั่นแหละทำให้ผมต้องได้ขึ้นมานั่งพูดตรงนี้ ผมก็จะขอชี้แจงตรงนี้นะครับว่าอย่างน้อยๆเรามาสามรูป นะยังไม่ใช่แค่อาจารย์แค่ผมนะยังมีอีกรูปหนึ่งจะต้องมาด้วยนะพวกเราเป็นรุ่นเดียวกันที่พรรษายังไม่ถึงยี่สิบนะครับ ก็ในในพระเถระท่านก็ให้โอกาสมานั่งตรงนี้ นะเราก็มาด้วยกันจะได้ไม่เหงาเนาะอาจารย์เนาะอาจารย์เข้าใจผมนะอย่าโจทย์ผมเลย นะครับ <laughs> ก็ฝากท้ายๆนะครับเรื่องครูบาอาจารย์พระเถระให้โอวาทก็เป็นสิ่งที่ชื่นอกชื่นใจ นะครูบาอาจารย์ท่านก็บอกมาแล้วนะผมเจอท่านนอกนอกเวลานอกงานนี้ท่านก็บอกว่าการมารวมกันได้พบปะนะมันก็น่าชื่นใจได้เห็นว่ายังอยู่นะถามไถ่สารทุกข์สุขดิบไปอยู่ที่ไหนเป็นยังไงมีปัญหาอะไรได้พูดคุยกันมันก็รู้สึกดีนะครับ แต่นอกจากนั้นเราก็คือยังจะได้รับสาระความรู้ นะจากพระสัทธรรม ปิดท้ายด้วยยากนะครับยากที่ท่านพระอาจารย์ หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหนองสามหมื่นท่านปรารภไว้ว่ายากหลายอย่างยากห้าอย่าง ในที่นี้ก็จะขอปรารภอีกยากส่วนหนึ่งนะครับเป็นยากสี่ชั้น นะเคยได้ยินไหมครับยากสี่ชั้น นะยากยากสี่ชั้นนี่มาในฉิกขลสูตรทุตยฉิกขลสูตร สังยุตตนิกายนะครับ จำไม่ได้ว่าเล่มที่เท่าไหร่แต่ว่าชื่อสูตรว่าฉิกขละ สังยุตตนิกาย ในที่นั้นท่านแสดงยากสี่ชั้นนะ อุปมาว่าโลกที่เราอยู่หรือจักรวาลที่ จักรวาลทั้งหมดเนี่ยนะครับ นะพระพุทธเจ้าอุปมาว่าจักรวาลนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นคือเป็นน้ำหมดเลย แล้วก็ขอบจักรวาลนี่คือภูเขากั้น นะในน้ำห้วงน้ำใหญ่นั้นก็จะมีเต่าตาบอดอยู่ตัวหนึ่ง นะท่านก็บอกว่าทุกๆร้อยปีอุปมาว่าทุกๆร้อยปีมันจึงจะโผล่หัวขึ้นครั้งหนึ่ง ในจักรวาลใหญ่นั้นก็จะมีบุรุษอยู่สี่คน ยืนอยู่คนละทิศนะทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกทิศเหนือ แต่ละบุรุษก็ถือห่วงอยู่อันหนึ่งห่วงเท่ากับ ก้นหม้อนี่แหละนะครับขนาดประมาณก้นหม้อนี่แหละ นะ บุรุษคนที่อยู่ด้านทิศตะวันออกโยนห่วงห่วงหนึ่งลงไปในน้ำ นะแล้วก็ ห่วงนั้นก็จะไปตามคลื่นลมเต่าตัวนี้ก็จะโผล่หัวทุกร้อยปี ท่านบอกว่าอุปมาการเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากเปรียบเทียบได้กับการที่เต่าตาบอดตัวนี้จะสอดหัวเข้าไปใน ห่วงนั้นได้พอดี นะครับนี่เป็นยากชั้นที่หนึ่งตอนนี้พวกเราก็ได้นะครับยากชั้นที่หนึ่งพูดง่ายๆ ถ้าจะเอาชีวิตของเรามาอุปมาด้วยห่วงสี่ห่วงนี้ ห่วงที่หนึ่งเราผ่านแล้วเพราะเราเป็นมนุษย์ เกิดมาเป็นมนุษย์อวัยวะก็ค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์ ทีนี้มันไม่ใช่มีแค่ห่วงเดียว นะการเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่ว่าจะได้เจอประโยชน์เจอโอกาสแห่งประโยชน์ทุกครั้ง บุรุษที่อยู่ที่ใต้ก็โยนลงไปอีกห่วงหนึ่ง ห่วงที่บุรุษคนนั้นโยนเข้าไปก็ไปตามคลื่นลมแล้วแต่ลมคลื่นลมจะพัดพา เต่าก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมก็คือร้อยปีร้อยปีจะโผล่หัวครั้งหนึ่ง ท่านบอกว่าถ้าห่วงสองอันลอยมาซ้อนกันได้เมื่อไหร่ นะห่วงสองอันไม่มีเรดาร์ไม่มีตัวควบคุมทิศทาง ถ้ามันมาซ้อนกันเองได้เมื่อไหร่แล้วก็เต่าตัวนั้นสอดคอได้ลอดสองห่วงได้พอดีเมื่อไหร่ นั่นคือเราได้ยากชั้นที่สอง ก็คือการที่จะได้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติตรัสรู้ขึ้นมาในโลก นะครับนี่ยากชั้นที่สอง ส่วนยากชั้นที่สามนี่ก็ยังมีอีกนะครับก็คือมีบุรุษ ที่อยู่ด้านทิศตะวันตกแกก็โยนห่วงของแกลงมาอีก นะครับมันก็ไปตามคลื่นลมที่อยู่ในห้วงจักรวาลนะครับที่อยู่ในห้วงน้ำใหญ่ขนาดเท่ากับจักรวาลหนึ่ง นะท่านบอกว่า ยากชั้นที่สามจะเข้ามาสู่ชีวิตได้ก็คือ ต้องอุปมาด้วยห่วงสามอันเนี่ยลอยมาไม่ได้นัดหมายมามาซ้อนกันเข้า แล้วก็ห่วงตัวเต่าตัวเก่านั่นแหละก็สอดคอเข้าไปได้ลอดทั้งสามห่วง นี่นี่เป็นยากชั้นที่สาม นะก็คือเปรียบเทียบว่าการที่พระธรรมวินัย จะ เจริญรุ่งเรืองไปในโลก คำว่าในโลกในที่นี้ก็อธิบายได้หลายในในโลกในที่นี้ก็คือในขันธโลกชีวิตของเราแต่ละชีวิตด้วย นะเราเป็นมนุษย์แล้วพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกแล้ว คำสอนยังมีอยู่ แต่การที่คำสอนที่ถูกต้องที่เป็นธรรมวินัยจริงๆนะที่เป็นตัวของพระศาสดาจริงๆเหมือนดังที่ท่านตรัสไว้ตอนใกล้ปรินิพพานว่า ดูก่อนอานนท์ นะธรรม วินัยใดที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอโดยการล่วงไปแห่งเรา คัมภีร์ฎีกาบอกว่าเหมือนพระพุทธเจ้าจะพูดว่าตอนนี้เราคือพระพุทธเจ้าผู้เดียวจะปรินิพพาน เราทำหน้าที่พระพุทธเจ้ามาสี่สิบห้าปีพอเราปรินิพพานแล้วจะมีพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน ทำหน้าที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์เพราะฉะนั้น ธรรมขันธ์หนึ่งหนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง นะธรรมขันธ์แต่ละธรรมขันธ์เนี่ยคือหนึ่งพระพุทธเจ้านะคือนำเราไปสู่วิมุตติหลุดพ้นได้ทั้งนั้น รู้เพียงหนึ่งธรรมขันธ์ก็สามารถนำไปสู่วิมุตติหลุดพ้นได้เป็นอุปนิสัยปัจจัยได้เพราะฉะนั้น เรามานี่ เจ็ดวันเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆสักธรรมขันธ์หนึ่งน่าจะได้เนาะ เออสักธรรมขันธ์ที่เป็นธรรมะก็ดีเป็นวินัยก็ดี ที่ครบถ้วนนะทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและก็ที่สุด เรารู้สักข้อเดียวคาถาเดียวธรรมขันธ์เดียวรู้ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด นะเพราะพระธรรมวินัยนี้มีความงามตลอดทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด นะก็ชื่อว่า เรา เราได้ประโยชน์ไม่ใช่น้อย นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ยากส่วนที่สามที่ว่า ธรรมวินัยจะแพร่หลายเข้าไปใน โลกก็คือในชีวิตของเราเนี่ย นะถ้ามันเข้าไปสู่ชีวิตของผู้อื่นเราเดินเฉียดวัดทุกวันเราอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ทุกวันแต่ธรรมวินัยที่ถูกต้องไม่ได้เข้าสู่ชีวิตของเราเลย อันนี้มันก็ยากชั้นที่สามยังไม่เกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับเราภาคเพียรพยายามอุตสาหะตามที่พระอาจารย์ หลวงพ่อสุเทพเนี่ยประทับใจนะเพิ่งพูดปีแรกแต่รู้สึกชื่นใจ นะหวังว่าปีหน้าจะได้ยินอีกนะครับ นะ ท่านไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ นะเชิญเข้ามาก็ไม่อยากจะเข้ามานะฉุดแขนเข้ามาก็ไม่อยากจะเข้ามาแต่พอได้พูดน่าชื่นใจมากครับ ก็รู้สึกน่าเรียนรู้น่าศึกษานะครับก็ไปหาท่าน ท่านมักจะได้ว่าผู้หญิงไม่ได้เรียน ผมได้ยินคำหนึ่งผู้หญิงไม่ได้เรียนปทแต่ได้ปทเก้าไปหลายหลายคนแล้ว นี่อันนี้มันก็น่าคิดนะผู้หญิงไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนบาลีแต่ได้ปทเก้า อ่า <laughs> น่าคิดนะ เขาเก็บเขาสอยไปเยอะแล้วนะ นะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วนอกรอบนี่จะได้ยินอย่างนี้เยอะนะแต่พอในรอบนี้เราเราให้เวลาท่านน้อย นะถ้าท่านมีเวลาเยอะกว่านี้ผมว่าจะได้เด็ดๆเยอะนะอาจารย์หลวงพ่อองค์เนี้ย นะครับ เพราะฉะนั้นนะยากส่วนที่สามที่ห่วงสามชั้นจะมาซ้อนกันเต่าลอดหัวได้ก็คือ เราเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้ามีอยู่ในโลกแล้วก็ ธรรมวินัยที่ถูกต้องแม้สักหนึ่งธรรมขันธ์เนี่ยเข้าไปสู่ชีวิตของเราได้อย่างจริงๆ เห็นทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดแต่ตรงนี้เราต้องพยายามเองนะครับครูบาอาจารย์ท่านก็จะตีระฆังเป้งเป้งเป้งถึงเวลาถ้าเราไม่มาเราก็ไม่ได้ นะครับถ้าเรามาเราไปเปิด on เฟซออนไลน์ on อะไรอยู่มันก็วุ่นนะครับมันไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นก็ ก็ก็ต้องรู้จักเวลาควรทำอะไรนะครับ นะอันนี้ก็คงไม่ได้พูดถึงพระเถระนะคงพูดถึงรุ่นน้องๆนะครับ ส่วน ยากชั้นที่สี่นะครับถ้ามันจะได้นะท่านบอกว่า เราเป็นมนุษย์แล้วเจอพระพุทธเจ้าแล้วคำสอน ที่ถูกต้องสักแนวทางหนึ่ง เข้ามาสู่ชีวิตของเราแล้วเราเห็น จะขึ้นต้นยังไงในศาสนานี้ท่ามกลางจะเป็นยังไง นะท้ายที่สุดเราจะก้าวเดินไปยังไงจึงจะไปถึงประโยชน์อันสูงสุดได้ นะเอาเป็นว่าเราได้ยากสามชั้นมาประดับชีวิตของเราแล้วยากชั้นที่สี่พระผู้มีพระเจ้าบอกว่าการที่ บุรุษทิศเหนือโยนห่วงห่วงที่สี่ลงไปในน้ำห่วงสี่ห่วงไม่ได้นัดหมายกันลอยเปะปะไปมาถ้าเมื่อไหร่มาซ้อนกันได้ทั้งสี่ห่วงโดยบังเอิญแล้วก็เต่าก็สอดคอได้พอดีซึ่งมันก็ไม่ได้โผล่หัวทุกวินาทีนะร้อยปีมันจึงจะโผล่ครั้งหนึ่ง นะนั่นคือยากที่สี่จะเกิดขึ้นในชีวิตของผู้นั้นก็คือการแทงตลอดในอริยสัจสี่ นะหมายถึงว่าการตรัสรู้ตั้งต้นแต่เป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีสูงสุดก็เป็น อรหันต์นะครับอันนี้เป็นยากที่ยากที่สุด พระพุทธเจ้าพอแสดงจบพระสูตรนี้นะคือผมพูดทั้งพระสูตรทั้งอรรถกถาผสมกัน นะพระพุทธเจ้าบอกว่าภิกษุทั้งหลาย ความเป็นมนุษย์เธอก็ได้แล้ว เราตถาคตก็อุบัติขึ้นมาแล้วในโลกธรรมวินัยเราก็ประกาศไว้ดีแล้ว เธอทั้งหลายจงภาคเพียรพยายาม เพื่อเข้าไป กำหนดรู้ทุกข์เข้าไปละสมุทัยเข้าไปแจ้งนิโรธเข้าไปอบรมมรรค ซึ่งเป็นแนวทางเดียวที่เราจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงที่เราจะถึง ประโยชน์อันสูงสุดซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของคนที่เข้ามาเป็นชาวพุทธขอ ปรารภไว้คงจะเพียงเท่านี้นะครับ ท้ายๆจริงๆก็ขอชื่นชมยินดีท่านพระอาจารย์นพพร นะครูบาอาจารย์ทุกๆรูปนะครับญาติโยมทุกคน ก็ขอให้ความตั้งใจดีนี้ที่เราได้นอบน้อมต่อพระรัตนตรัยในเบื้องต้น จงเป็นกุศลที่มีกำลังนะป้องกันอันตรายจากภายนอกดินฟ้าอากาศสัตว์ร้าย อมนุษย์ที่จะมาเบียดเบียนแล้วก็อันตรายภายในกิเลสความฟุ้งซ่านความเหนื่อย ความขี้เกียจท้อแท้นะความไม่ ใส่ใจอะไรต่างๆทั้งหลายก็ให้เราได้ฟันฝ่าอุปสรรคอันตรายทั้งหลายถือเอาประโยชน์ในงานนี้ได้เต็มที่โดยดีที่สุดด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุ